ปรี๊ดแตกสุดทนถึงขั้นฟ้องร้องกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับพระเอกปากแดงอั้มอธิชาติที่ฉุนขาดเตรียมจ่อฟ้องร้องหนังสือพิมพ์ชื่อดังฉบับหนึ่งหลังถูกเขียนพาดพิงว่าเจ้าตัวเป็นเกย์และแอบท่องราตรีหาความสุขกับหนุ่มๆชาวเก้งกวางที่ร้านบาร์เกย์อยู่เป็นประจำซึ่งหลายคนต่างก็รู้ดีว่าหนุ่มอั้มนั้นขึ้นแท่นเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งที่ถูกเมาส์มาตลอดว่าเป็นเกย์ชอบไม้ป่าเดียวกันตั้งแต่ยังคบหาอยู่กับสาวพิงกี้สาวิกาจนกระทั่งกับคนปัจจุบันที่ออกอาการรักกันดีอย่างสาวนัทมีเรียก็ไม่วายถูกเมาส์ว่าเป็นเกย์ตามหลอกหลอนมาอีกทำเอาหนุ่มอั้มนั้นออกอาการปรี๊ดแตกกลางวงสัมภาษณ์อยู่บ่อยๆถึงขั้นเคยประกาศอยากถีบหน้าคนปล่อยข่าวก็เคยมาแล้วแต่ไม่มีครั้งไหนที่ทำให้หนุ่มอั้มนั้นตัดสินใจฟ้องร้องเท่ากับครั้งนี้เนื่องจากเคยตอบคำถามและประกาศชัดเจนมาแล้วว่าตนเองนั้นแมนทั้งแท่งค่ะ
เอ่อคือจริงๆแล้วเนี่ยคือผมไม่ได้อยากให้ให้ให้มันเป็นเรื่องราวเรื่องใหญ่อะไรก็เอาเป็นว่าผมใช้สิทธิ์ของผมตามกฎหมายแล้วกันนะครับ
ช่วงรวบรวมหลักฐาน
เอ่อไม่ได้รวบรวมแล้วครับคือมีมีหลักฐานหมดแล้วครับคืออย่างที่ผมบอกอะครับว่าว่าผมพูดไปหลายครั้งแล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าอะไรที่มัน มันที่มันเกินเลยมากไปเนี่ยผมก็คิดว่ามันมัน ผมก็ควรจะใช้สิทธิ์ของผมปกป้องตามกฎหมาย แค่นั้นเองครับเพราะว่าสิ่งทุกครั้งที่ผมพูดเนี่ยผมพูดตามความเป็นจริงตลอดแล้วก็ผมยืนยันในความจริงทุกๆครั้งแต่ถ้าอะไรที่มันเกินเลยไป ผมว่ามันก็ต้องก็ต้อง ก็ต้องใช้สิทธิ์ตามนั้นนะครับ
สื่อไหม
เอ่อยังไม่ได้คุยอะไรครับยังไม่ได้คุยอะไรครับ ไม่ได้ปรึกษาครับไม่ได้ปรึกษาใช่ครับ ใช่ครับ
ยืนยันอีกทีครับพี่ว่าไม่ได้เป็นไปตามข่าว
ผมว่ามันไม่จำเป็นจะต้องยืนยันนะนะครับเพราะว่าผมก็ได้บอกทุกครั้งไปอยู่แล้วแล้วก็ผมพยายามที่จะให้ คือไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยไม่อยากจะให้มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องอะไรเพียงแต่ว่าก็ได้พูดในสิ่งที่ในมุมมองของผมในความเป็นตัวตนของผมก็แค่นั้นเองครับ
ครั้งนี้หนุ่มอั้มประกาศชัดขอเอาจริงเพื่อปกป้องความเป็นแมนของตนเองหนำซ้ำยังเป็นการเตือนสื่อแต่เนิ่นๆอีกด้วยว่าต่อไปจะลงข่าวว่าอั้มเป็นเกย์หรือเก้งกวางอีกแล้วก็จะต้องเจอกับบทสรุปแบบไหนนั่นเองค่ะ